จอมเวทต้องห้ามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ สิบแปด ลัวจุนหอกมังกรเงาเลเวลสิบสี่ เย่หลินในที่สุดฉันก็ได้เจอนายสักที นายเป็นเพียงคนเดียวที่ฉันเห็นว่าเป็นคู่แข่ง ถ้าฉันเอาชนะนายได้ ฉันก็จะได้รับตำแหน่งสูงสุดของผู้ได้รับคะแนนสูงสุดของปีนี้ไป อย่างนั้นเหรอ เริ่มการต่อสู้ได้ คุกเข่าร้องขอความเมตตาซะเย่หลิน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เวทต้องห้ามเพื่อจัดการกับเขาเลย ด้วยทักษะดาบของฉันที่ฟันต่อไปเรื่อยๆ ดูซิว่านายจะรับมือได้สักกี่ครั้ง วิชาดาบผู้ใช้เวทต้องห้ามที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดอย่างนั้นหรือ อะไรกันหรือว่านายไม่เคยเห็นมันมาก่อน งั้นฉันจะให้นายได้เห็นวิชาดาบของผู้ใช้เวทต้องห้ามเอง ผู้ใช้เวทต้องห้ามทุกคนต่อสู้แบบนี้กันหมดเลยอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวนะเขาเป็นผู้ใช้เวทต้องห้ามและทำไมเขาถึงได้ไปเผชิญหน้ากับหลัวจุน โดยที่ไม่ได้ใช้เวทแบบนั้นล่ะ มันบ้าเกินไปแล้วหรือเปล่า ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน ฉันคิดว่าจะได้เห็นเวทต้องห้ามลอยไปทั่วซะอีก แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเราได้เห็นสิ่งนั้นแทนซะงั้น หรือว่าวิชานั้นเองก็เป็นวิชาเวทต้องห้ามด้วยเหมือนกัน ใช่แล้วมันคือวิชาดาบหยางโฉมันจะกินพลังชีวิตของตัวเองในทุกครั้งที่ฟัน และการฟันแต่ละครั้งพลังของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าไงนะ นี่เขาฟันไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย การที่แลกอายุขัยตัวเองไปกับการเอาชนะในสนามประลองมันคุ้มหรือเปล่า เราซูดูเหมือนว่าหลัวจุนของนาย คงจะต้องแพ้แล้วใช่ไหม เราเก่าอย่าเพิ่งรีบดีใจไปสิ นี่นายยังไม่รีบยอมแพ้อีกงั้นหรือ ไม่นะ ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไป ฉันจะต้องแพ้แน่นอน เย่หลินนายบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ เฮ้ยนี่มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เย่หลิน นายคิดว่านายเป็นเพียงคนเดียวที่ใช้เวทต้องห้ามได้อย่างนั้นหรือ เอ๊ะ นั่นมันยันต้องห้าม ตายซะเถอะเย่หลิน ยังไงซะนายก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ตายไปซะตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะดีกว่า ดูเหมือนว่าหลัวจุนจะชนะแล้วใช่ไหม หลัวจุนใช้ยันเวทต้องห้ามจริงๆเหรอเนี่ย ยันเวทต้องห้ามงั้นเหรอ ยันนั้นมันดูดกลืนพลังชีวิตไปมหาศาลเลยนะ หลัวจุนไม่สนใจชีวิตตัวเองงั้นเหรอ เพื่อที่จะเอาตำแหน่งชนะเลิศ ผู้อำนวยการถึงกับไม่สนใจอนาคตของลูกศิษย์ของเขา และให้หลัวจุนใช้เวทต้องห้ามนั้นเลยอย่างนั้นเลย มีเพียงการได้รับชัยชนะเท่านั้น อนาคตถึงจะสดใส ถึงจะน่าเสียดายกับเจ้าหนูเย่หลิน แต่เขาก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะ แพทย์ เจ้าหมาแก่ซู แกให้ลูกศิษย์ใช้ยันเวทต้องห้ามเพื่อหวังในชนะอย่างนั้นหรือ นี่แกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า มีอะไรผิดปกติกันล่ะ หลัวจุนตัดสินใจที่จะใช้มันเองนะ แพ้ก็คือแพ้ อยากพูดอะไรก็เชิญ แต่ผู้ที่จะได้รับคะแนนสูงสุดในปีนี้ จะต้องเป็นโรงเรียนอยู่ชัยของฉัน แกนี่มันไร้ยางอายจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลัวจุนจะใช้ยันเวทต้องห้ามเพียงเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ แล้วก็หอกนั่นน่ะถึงจะเป็นฉันก็ไม่น่าจะหลบได้ทันอย่างแน่นอน เย่หลินจะตายไปแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้านิดหน่อยล่ะ ถ้านายฟังคำแนะนำของฉัน นายคงไม่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้หรอก ไม่ต้องรีบร้อนการต่อสู้มันยังไม่จบหรอกนะ ถึงแกจะเลเวลสิบแปดแล้วมันยังไงล่ะ ท้ายที่สุดแกก็แพ้ให้กับหอกของฉันอยู่ดี ใครบอกนายล่ะว่าฉันแพ้ นี่นาย หัวใจของนายโดนแทงไปแล้วนายยังไม่ตายได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าผู้ใช้เวทต้องห้ามจะหายไปนานจนโลกนี้ลืมไปแล้วสินะว่า อาชีพนี้มันน่ากลัวแค่ไหน ไม่มีใครที่จะสามารถฆ่าผู้ใช้เวทต้องห้ามได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาต้องการที่จะตายด้วยเวทต้องห้ามของตัวเอง นะผู้ชายคนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ นี่ผู้ใช้เวทต้องห้ามน่ากลัวขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ โดนแทงหัวใจแล้วยังรอดชีวิตมาได้ หรือว่าเขาจะเป็นอมตะกัน อมตะไร้พ่าย เวทต้องห้ามนั้นมันสาบสูญไปนานแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เย่หลินไปเรียนรู้มาได้ยังไงกัน เขายอมสละอายุขัยของตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีร้ายแรง และใช้ไอเทมเพื่อรักษาบาดแผล เด็กคนนี้ใจเย็นมากเลยล่ะ ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ใช้เวทต้องห้าม อนาคตของเขาจะต้องสดใสอย่างแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาของฉันแล้ว ไม่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้านี่มันจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะ เย่หลินชนะ ทีมแพทย์ นี่มันจบแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ